สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ไม้วัดนะครับ ไม้วัดสีเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีสองหน้านะครับ หน้าหนึ่งเนี่ยจะเป็นอัตราส่วนสองต่อหนึ่งต่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นอัตราส่วนสี่ต่อหนึ่งต่อ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้นะครับ วิธีการใช้เนี่ยสังเกตดูมันจะมีทั้งหมดสามช่องนะครับ ช่องแรกเนี่ยจะเป็นช่องของสีหรือตัวแลกเกอร์ที่เราจะใช้ ช่องที่สองจะเป็นช่องของตัวตัวเร่งนะครับ ส่วนช่องที่สามเนี่ยจะเป็นช่องของทินเนอร์ เพราะฉะนั้นทั้งหน้าที่เป็นอัตราส่วนสี่ต่อหนึ่งกับหน้าที่เป็นอัตราส่วนสองต่อหนึ่งก็จะมีประมาณสามช่องเช่นเดียวกัน เราจะสมมุติว่าอันนี้เป็นสีแล้วก็อันนี้เป็นตัวเร่งนะครับ เราก็จะเทสีลงไปในช่องแรกของไม้บรรทัดก่อนนะครับ ในที่นี้เราจะใช้ประมาณเลขสองนะครับ เราก็จะเทสีไปที่เลขสอง เสร็จแล้วเราก็จะเทตัวเร่งไปที่เลขสองเหมือนกันนะครับ แต่มันจะเป็นช่องที่สองนะครับ จากนี้เราก็จะได้อัตราส่วนผสมที่ถูกต้อง สังเกตดูนะครับ ปริมาตรจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยซีซีนะครับ อัตราส่วนก็จะคงที่อยู่ที่ สี่ต่อหนึ่งนะครับ เพราะเราใช้ไม้วัดด้านที่เป็น สี่ต่อหนึ่ง ทีนี้เราจะทำให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดเราเพิ่ม ปริมาณเข้าไปหรือเราไปใช้ที่ประมาณเลขสี่นะครับ เราจะดูว่าปริมาตรมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราจะใช้วิธีการเดิมนะครับครับ ตอนนี้เราจะใช้ประมาณเลขสี่นะครับ เราก็จะเทสีไปที่ประมาณเลขสี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็เทตัวเลขไปที่เลขสี่เช่นเดียวกัน แต่จะใช้ในช่องสองนะครับ นะครับ ตรงนี้เราก็จะสังเกตดูได้นะครับว่าปริมาตรเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าๆนะครับ หรือประมาณแปดร้อยซีซีนะครับ แต่อัตราส่วนก็ยังคงที่เป็นสี่ต่อหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเปลี่ยนภาชนะ ไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่นะครับ ปริมาตรของสีมันจะเพิ่มขึ้น แต่อัตราส่วนจะคงที่เหมือนเดิม คือถ้าเราใช้ด้านที่เป็นสี่ต่อหนึ่ง อัตราส่วนทุกครั้งมันก็จะเป็นสี่ต่อหนึ่ง ถ้าเกิดเราใช้ด้านที่เป็นสองต่อหนึ่ง อัตราส่วนก็จะเป็นสองต่อหนึ่ง แต่ปริมาตรเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามขนาดของภาชนะที่เราใช้ นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้ไม้วัดอย่างง่ายๆ แล้วเราก็จะได้อัตราส่วนที่คงที่ตลอดในการใช้งาน นะครับ